สวัสดีครับช่วงเร็วๆนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามีนักเรียนเราหลายคนที่มีความกังวลเกี่ยวกับสภาพเศรษฐกิจมีความกังวลเกี่ยวกับตลาดหุ้นคือเขารู้สึกว่าเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะไม่ดีและดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยเริ่มมีคำถามว่าเราควรที่จะลงทุนในหุ้นอยู่ไหมเราควรที่จะต้องปรับพอร์ตอะไรหรือเปล่านะครับผมก็เลยมาตอบในวิดีโอนี้ ก็บอกตามตรงนะครับเพื่อความชัดเจนตั้งแต่แรกเลยเนี่ยผมบอกจุดยืนของผมก่อนว่าผมมองเห็นสถานการณ์ในเวลานี้เหตุการณ์แบบนี้นะครับผมมองว่าเป็นโอกาสมันเป็นโอกาสที่เราจะซื้อหุ้นดีได้ในราคาที่ถูกผิดปกติถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่สามารถลงทุนในหุ้นถือยาวได้สัก let's say 2-3 ปีซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ยาวมากนะไอ้ 2-3 ปีเนี่ยผมว่าใน moment เนี้ยเป็น moment ที่เราได้เปรียบมากเลยครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมมาอธิบายภาพที่ผมเห็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจสักนิดหนึ่งนะครับเอาภาพรวมของสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วง หลายปีต่อกันก่อนนะครับว่าเทรนด์ระยะยาวตอนนี้เนี่ยเราอยู่ตรงไหนไอปี 2019 เนี่ยมันเป็นปีที่เศรษฐกิจก็เติบโตทุกอย่างก็ดูปกติดีถูกไหมปี 2020 เนี่ยมันก็เป็นปีที่เศรษฐกิจโลกเนี่ยมันสะดุดเพราะอยู่ดีวันดีคืนดีมันก็มีโควิดโผล่เปี้ยงขึ้นมานะครับมีโรคระบาดแปลกๆที่ทำให้ประเทศหลายๆประเทศเนี่ยเขาต้องมีมาตรการในการควบคุมการระบาดถูกไหมบอกห้ามคนออกจากบ้านอย่าเพิ่งไปทำงานที่ออฟฟิศนะปิดร้านห้างไม่ต้องเปิดนะเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดการระบาดแล้วมันทำให้ระบบสาธารณสุขเตียงเต็มนู่นนี่นั่นนะครับอันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 2020 นะครับเศรษฐกิจช่วงนั้นก็ drop ก็เป็นธรรมดาถูกปะเศรษฐกิจโลกก็ดิ่งนะครับทีนี้โชคดีที่ปลายปี 2020 เนี่ยมันมีวัคซีนตอนแรกเนี่ยไอ้คุยกันตอนต้นปีเนี่ยผมจำได้เลยว่าโอ้โหกว่าจะมีวัคซีนอีกสัก 2-3 ปีมั้งก็สภาพก็อนาคตก็ดูอนาถถูกไหมครับแต่ปลายปี 2020 ปุ๊บปรากฏอ้าวเฮ้ยมีวัคซีน mRNA โผล่มาละนะครับของ Pfizer Moderna เนี่ยมาละ2เจ้าเนี่ยมาก่อนเลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าปี 2021 ก็เลยเป็นปีของวัคซีนนะครับเรายังคุ้นๆอยู่นะไอ้ปีนั้นเนี่ยโอ้โหเราจะยุ่งกับการฉีดวัคซีนมากเลยนะครับจองสิทธิ์วัคซีนนะแล้วหลายๆประเทศเนี่ยก็พยายามที่จะฉีดวัคซีนให้ได้เยอะที่สุดนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นพอมันฉีดวัคซีนได้เยอะปี 2021 เนี่ยฉีดวัคซีนกันไปได้หลายประเทศช่วงปลายปีนั้นเนี่ยหลายๆประเทศก็เริ่มเปิดกลับมานะครับเราก็เห็น economic recovery นะเราเห็นว่าเศรษฐกิจเริ่มฟื้นความต้องการผู้บริโภคแม่งพุ่ง spike เปรี้ยงขึ้นมานะครับแล้วเราก็เริ่มเห็นเงินเฟ้อที่สูงในช่วงปลายปี 2021 จำได้นะในช่วงนั้นก็โอ้โหเศรษฐกิจก็เริ่ม overheat แล้วการจ้างงานก็เริ่มต่ำนะครับเฟดก็เริ่มออกมาเฮ้ยเดี๋ยวจะปรับอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นนะถ้าจำไม่ผิดแบงก์ของ UK ของอังกฤษเนี่ยก็เริ่มปรับอัตราดอกเบี้ยแล้วตั้งแต่ตอนปลายปี 2021 ในเวลานั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือว่าโอเคปี 2022 เนี่ย จริงๆถ้าพูดว่าไม่ได้มีสงครามไม่ได้มีเหตุผิดปกติเกิดขึ้นนะถ้ามองตอนช่วงต้นปีนะเราก็จะรู้สึกว่าปีนี้มันเป็นปีของ recovery เศรษฐกิจโลกจริงๆเนี่ยกำลังอยู่ในโหมดฟื้นตัวพูดอย่างนี้เลยดีกว่านะครับบางประเทศเนี่ยเรียกว่าเขาแทบจะเรียกว่า overheat แล้วเขาต้องมาเพิ่มอัตราดอกเบี้ยกันแล้วสัญญาณของตัวเลขเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวฟื้นตัวเนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับอันนี้ผมเก็บ Data มาให้ดูเล่นๆนะครับก็มันก็จะมี Data เรื่องเกี่ยวกับตัวเลขของคนท่องเที่ยวใน US อันนี้คือ Air Passenger เลย Traffic นะครับเทียบวันเดียวกันของปี 2022 กับ 2019 เนี่ยก็จะเห็นว่าเอ้ยมันฟื้นกลับมาได้เยอะมากแล้วนะฟื้นกลับมาประมาณ 80-90% แล้วอะ แล้วก็ตัวเลขอันนี้ก็เป็นตัวเลขของ Fraport อ่ะ Fraport เนี่ยเป็นคนที่บริหารสนามบิน Frankfurt Airport แล้วก็สนามบินในประเทศต่างๆ ที่อยู่ในโซนยุโรปนะครับผมก็ไม่ได้บอกว่ามันครบทุกประเทศนะ แต่ก็คือให้ดูเฉยๆว่าเนี่ยเขาก็บอกอยู่อย่างชัดเจนว่าโอ้ยตัวเลขผู้โดยสารเนี่ย recover จากปี 2021 เนี่ยไตรมาสหนึ่งเหมือนกันเนี่ยอันนี้ฟื้นขึ้นมาเยอะมาก โอเค มันยังห่างจาก 2019 นะ มันแค่ประมาณ 50% 60%เท่านั้น แต่ถามว่าฟื้นขึ้นมาจากปีก่อนหน้าไหมใช่นะตัวเลขก็บ่งชี้ ตัวเลขของ booking.com นะครับ พวก booking holding นี่ก็คือไอ้พวกเว็บที่จองตั๋วจองโรงแรมถูกไหม Expedia นะครับสองบริษัทเนี้ยก็บ่งชี้อย่างชัดเจนว่าเฮ้ยยอดขาย quarter หนึ่งเนี่ยเติบโตเยอะขึ้นเยอะมากเลย อย่าง Expedia เนี่ยเขาบอกเลยนะว่า quarter หนึ่งของปีนี้ คือสภาพดีที่สุดเลยนะครับหลังจากเกิดวิกฤตเศรษฐกิจไอ้โทษทีวิกฤตโควิดมาเนี่ยไอ้ quarter เนี้ยสภาพดีสุดแล้ว นะครับ Airbnb นี่บอกว่า number of booking เนี่ย เกินปี 2019 แล้วด้วยซ้ำ อันนั้นก็คือเทรนด์ภาพใหญ่ แต่ทีนี้พอต้นปี 2022 มา มันก็ดันมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดโผล่เปรี้ยงขึ้นมาทำให้เศรษฐกิจเนี่ยอาจจะสะดุดได้ ก็คือสงครามรัสเซียยูเครนนี่แหละ ที่ทำให้ราคาพลังงานสูงขึ้น ราคาข้าวสาลีสูงขึ้น กลายเป็นว่ามันเป็นปัจจัยที่ทำให้เงินเฟ้อ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยมันก็สูงกว่าปกติอยู่แล้วเนี่ยก็สูงมากขึ้นไปอีก จนทำให้คนเนี่ยเขามีความกังวลว่าเศรษฐกิจปีนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เติบโตดีอย่างที่คาดนะ ตอนแรกอาจจะนึกว่าโอ้มันเป็นปีของ recovery โตเท่านี้ ถึงเวลาจริงบอกเฮ้ยอาจจะแบบ โตไม่ขนาดนั้นแหละ หรือถ้าใน worst case เลยเนี่ยอาจจะถดถอยด้วยอาจจะมี recession เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือความกลัวที่เกิดขึ้น และความกลัวอันนี้เนี่ยก็เลยทำให้ตลาดหุ้นตก ซึ่งจริงๆประเด็นเรื่องเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้จริงแหละนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ชัวร์100%ว่าเอ้ยเดี๋ยวเศรษฐกิจจะถดถอยนะ แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นจริงๆนะครับหลักๆที่คนเขาตื่นเต้นตกใจกันอยู่ในเวลานี้เนี่ยก็คือจะมี2 factor นะครับที่เขาคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญต่อสภาพเศรษฐกิจในอนาคตหนึ่งก็คือเรื่องเงินเฟ้อที่สูง กับเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดแล้วก็ธนาคารกลางต่างๆ ในประเทศอื่นๆ เอาเรื่องเงินเฟ้อก่อนนะครับไอ้ตัวเงินเฟ้อที่สูงเนี่ยมันก็ตรงไปตรงมาระดับหนึ่งก็คือของสินค้าที่มันแพงขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้คน ที่มีเงินเท่าเดิมเนี่ย ยินดีที่จะซื้อของน้อยลงนะครับจับจ่ายใช้สอยน้อยลง และดังนั้นพอคนซื้อของน้อยลงไอ้ consumption หรือว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยยังไงมันก็ต้องลดนะครับมันก็ทำให้เศรษฐกิจหดอยู่แล้วเพราะว่าเศรษฐกิจไอ้ตัว GDP เนี่ยมันก็วัดจากไอ้ consumption พวกนี้ แต่ทีนี้มันจะเป็นแค่เศรษฐกิจชะลอตัว หรือว่ามันจะถึงขั้นแบบ recession เลยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าไอ้เงินเฟ้อที่สูงเนี่ยมันสูงขนาดไหน แล้วก็สูงยาวนานมากไหมนะถ้าเกิดว่ามันสูงแต่ว่ามันสูงอยู่แป๊บเดียวเนี่ยแล้วก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นโอเคไหมครับคนก็อาจจะแบบตกใจนิดหน่อยนะไม่มีอะไร แต่ถ้าเกิดว่าโอ้โหมันสูงแล้วมันสูงต่อเนื่องอ่ะต้องนึกภาพว่า spending หรือว่าคนที่เป็น consumer ผู้บริโภคเนี่ยเขาเห็นสินค้าที่มันแพงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็แพงขึ้นตลอดซะจนเขาเริ่มมีความกังวลต่ออนาคตของตัวเองนะครับไม่กล้าใช้เงินฟุ่มเฟือย เพราะถึงจุดหนึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเกิดมันแพงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยไอ้สินค้าจำเป็น ที่ทุกวันนี้ยังซื้อได้อยู่เนี่ยมันจะยังซื้อได้อยู่ไหมในอนาคตนึกออกไหมครับเขาก็จะมีความกังวลพอมีความกังวลถึงจุดนั้นปุ๊บเนี่ยเขาก็จะตัด spending พวกที่เป็น spending ฟุ่มเฟือยออกนะครับพวกของใช้ฟุ่มเฟือยตึ๊ดๆก็บอกว่าเอ้ยไม่ต้องละไปเที่ยวก็เก็บไว้ก่อนละกันนะครับซื้อนู่นซื้อนี่เสื้อผ้าอะไรไม่จำเป็นก็ไว้ก่อนละกันนะครับพอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยมันทำให้ consumption เนี่ยมันมีโอกาสที่จะหดรุนแรง ซึ่งปัญหาในเวลานี้ก็คือดูเหมือนว่าเงินเฟ้อที่สูงเนี่ยมันจะสูงมากและสูงอยู่นานกว่าที่คาดในตอนแรกเนี่ยก็คือเราเข้าใจกันว่าไอ้เงินเฟ้อที่สูงขึ้นมาเนี่ยมันสูงจากการที่ความต้องการเนี่ยมันอยู่ๆมันโผล่มา ก็คือประเทศส่วนใหญ่ที่ปิดโควิดไปอยู่ๆเปิดกลับมาทุกคนอยากได้สินค้าพร้อมกัน ในขณะที่ภาคการผลิตเนี่ยมันมีการชะลอตัวแล้วมันก็มีการหยุดไปในช่วงเกิดวิกฤต ความต้องการมันไม่มีในเวลานั้นมันก็ไม่มีใครผลิตถูกไหมพอมันเปิดเปรี้ยงกลับมาเนี่ยความต้องการมันก็ outpace supply มันก็เรื่องธรรมดาที่มันจะมีเงินเฟ้อที่สูง ในเวลานั้นเนี่ยเราก็คิดว่ามันเป็นมาจากการที่ economy มันอาจจะ overheat หน่อยนะครับคือความต้องการมันสูงเกินว่างั้นนะครับดังนั้นเราก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเฟดจัดการได้ แต่ทีนี้ พอมันเริ่มมีเงินเฟ้อที่มันมาจากฝั่งของ supply ก็คือไม่เกี่ยวข้องกับความต้องการของคนแล้วว่าสูงขึ้น มันเกี่ยวข้องกับว่าฝั่งผู้ผลิตเนี่ยผลิตน้อยลง ต้นทุนพลังงานสูงขึ้นเพราะมีสงครามอ่ะ wheat ไอเรื่องอาหารต้นทุนอาหารแพงขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ เราเห็นข่าวถูกไหมว่าเนี่ยไม่ใช่แค่สงครามอย่างเดียวนะสักพักเอาแล้วเนี่ยจีนบอก zero covid policy ทำให้คนก็แบบโรงงานพนักงานไปทำงานไม่ได้ขนส่งสินค้าไม่ได้นะครับมีปัญหาเรื่อง supply chain ก็เริ่มมีปัญหาแล้วนะครับเริ่มได้ข่าวอยู่ว่าเอ้ยแบบพอจีน zero covid ปิดนู่นปิดนี่ก็เริ่มหลายเมืองเข้าเรื่อยๆ ก็เริ่มรู้สึกมีปัญหาแล้วในฝั่งของ supply แค่นั้นไม่พอสักพักหนึ่งเมื่อวานนี้เองก่อนที่จะมาพูดวิดีโอนี้เนี่ยอินเดียก็บอกว่าแบน export ของ wheat อีกนะครับข้าวสาลีก็บอกแบนเพราะว่าอินเดียก็เจอปัญหาว่าเฮ้ย คนในประเทศจำนวนมากเนี่ยแบบเริ่มไม่สามารถที่จะ สู้กับเงินเฟ้อได้แล้วค่าครองชีพเริ่มสูงเกินเขาก็เลยบอกว่าแบนละไม่ส่งออกข้าวสาลีแล้วเพื่อพยายามให้ราคาของข้าวสาลีในประเทศเนี่ย drop พอมันทำอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับมันก็ยิ่งทำให้ ปัญหาของ supply chain overall ของทั้งโลกนะ มีปัญหามากขึ้น แล้วมันมาเป็นปัญหาจากฝั่งของ supply แหละฝั่งผู้ผลิตแหละถูกไหมไม่ใช่ฝั่งของความต้องการที่สูงอย่างเดียวแหละนะครับดังนั้นเนี่ยในเวลานี้โอกาสที่เงินเฟ้อจะสูงยาวนานเนี่ย มันก็เลย ดูเป็นไปได้มากขึ้น เสี่ยงมากขึ้นว่างั้น แค่นั้นยังไม่พอ มันยังมีความเสี่ยงจากนโยบายที่พยายามจะควบคุมไอ้ตัวเงินเฟ้อเนี่ยของธนาคารกลางของประเทศต่างๆ อีก อย่างเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเขาขึ้นไปเพื่อพยายามที่จะควบคุมเงินเฟ้อที่สูง เขาก็พยายามที่จะเอ้ย ลดให้เงินเฟ้อที่มันสูงกว่า 8%อย่างเงี้ยนะครับใน US เนี่ยให้มันกลับมาอยู่ในระดับที่มันต่ำกว่านี้นะ อย่างน้อยๆให้มันค่อยๆทยอยต่ำลงเนี่ยคนก็จะได้แบบไม่แตกตื่นจนเกินไปโอเคไหมนี่คือวัตถุประสงค์ ทีนี้ ไอการที่จะทำแบบนั้นได้เนี่ยคือต้องเข้าใจว่านโยบายของเฟดเวลาที่เขาขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเขาสามารถที่จะ ทำให้ cost ของการ spending สูงขึ้นนะครับในฝั่งของความต้องการสินค้าบริการเนี่ยต่ำลงได้ คือเขากดความต้องการได้ แต่เขาไม่สามารถที่จะไปทำอะไรกับฝั่ง supply ได้นะครับเขาไม่สามารถที่จะไปช่วยให้ supply chain ในจีนดีขึ้น เขาไม่สามารถที่จะทำให้แบบsanction ของรัสเซีย ราคาพลังงานกลับลงมาอะไรเนี่ยเขาทำไม่ได้โอเคไหมครับเขาทำได้เฉพาะการลดฝั่ง demand หรือความต้องการสินค้าบริการเฉยๆทีนี้ประเด็นก็คือว่าไอ้ที่คนกลัวก็คือว่าโอเค ถ้าเกิดในตอนแรกนะ มันไม่มีปัญหาเงินเฟ้อที่มาจากฝั่งของ supply เลยอ่ะมันมาเงินเฟ้อมันสูงจากฝั่งความต้องการ demand อย่างเดียว overheat เศรษฐกิจ overheat เงี้ยก็ไม่เป็นไรไงก็ลดอัตราดอกเบี้ยกลับเข้าสู่สภาวะปกติก็จบนะครับ everything fine ไม่มีปัญหาถูกไหมแต่ทีนี้ไอ้เงินเฟ้อสูงมันดันสูงทั้งจากฝั่ง demand ก็สูงด้วย ความต้องการก็สูงโอ้ไม่พอ supply ก็ chain ก็มีปัญหา ราคาพลังงานสูงขึ้น ราคาอาหาร wheat สูงขึ้นอย่างเงี้ยมันก็เลยมาจาก 2 ฝั่งนะครับเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเฟดเนี่ยต้องการที่จะลดเงินเฟ้อจริงๆเนี่ย เขาอาจจะต้องเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเยอะกว่าที่คาด ก็คือกดความต้องการลงมา ปกติอาจจะไม่พอนะ อาจจะต้องกดแบบต่ำพิเศษอย่างเงี้ยเพื่อให้แบบ counter ไอ้ฝั่งของ supply ที่มันทำให้เงินเฟ้อสูงด้วยเนี่ยเขาก็กลัวว่ามันจะเป็นแบบนั้น ถ้าเกิดว่ามันต้องแบบกด demand เยอะผิดปกติเนี่ยเขาก็กลัวว่าเฮ้ย ถ้าทำเกินเหตุ สมมติถ้าทำเกินเหตุถ้าทำแบบ พอประมาณมันก็อาจจะโอเคนะ แต่ถ้าทำเกินเหตุเนี่ยมันอาจจะเป็น hard landing สิ่งที่เขาคุยคุยกันในเวลานี้ก็คือมันจะเป็น soft landing หรือ hard landing soft landing ก็คือบอกอ๋อเศรษฐกิจร้อนแรงเกินค่อยๆ กดมันลงมาเว้ยก็เข้าสู่สภาวะปกติแบบนิ่มๆ หรือ hard landing คือตกแบบเปรี้ยงลงมาอย่างนี้เลยนะครับเขาก็กลัวว่ามันจะเป็น hard landing แล้วเจโรมพาวเวลเนี่ยล่าสุดเนี่ยผมเห็นเลยออกข่าวเลยเขาก็บอกว่าเขาไม่สามารถการันตีได้ ว่ามันจะไม่เกิด hard landing คือเฟดก็จะพยายามแหละนะครับ ทำทุกอย่างเพื่อให้มันไม่ไปถึง hard landing แต่จุดมุ่งหมายสำคัญของเขาคือควบคุมเงินเฟ้อนี่คือ priority นะครับอาจจะเกิด hard landing คือเกิดขึ้นได้เขาก็พูดแบบนี้ รวมๆกัน 2 ปัจจัยนี้ไอ้เงินเฟ้อที่มีแววจะสูงยาวนานกับนโยบายการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดในเวลานี้เนี่ยสองอันนี้รวมกันก็เลยทำให้คนเนี่ยกังวลเกี่ยวกับสภาพเศรษฐกิจ ซึ่งในเวลานี้เนี่ยเอาจริง ๆ มันก็เริ่มโชว์ sign โชว์สัญญาณว่า ความ มั่นใจของผู้บริโภคเริ่ม drop นะครับใน US เนี่ยโอเคผมเห็น survey แล้วว่ามันก็ยังดีอยู่คือมัน drop ลงนิดหน่อยจากดีมาเป็นดีดีน้อยลง ก็คือโดยรวมเนี่ยผู้บริโภค sentiment ยังดีอยู่ ยังพร้อมที่จะ spend ยังพร้อมที่จะจับจ่ายใช้สอย แต่ในประเทศอย่าง UK เนี่ยคือ drop แล้วนะครับอย่างอังกฤษเนี่ยจำได้ว่า drop ไปพอๆกับตอนเกิดเนี่ยโควิดแหละนะครับหรือประเทศอย่างไอ มี survey ของ OECD ก็คือรวมประเทศพัฒนาแล้วจำนวนมากเนี่ย consumer confidence หรือความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ย drop ไปเหมือนตอนเกิดโควิดเลย คือตอนเกิดโควิดก็ drop ไปใช่ป่ะ หายโควิดก็ฟื้นถูกไหม แล้วก็ตอนนี้ drop กลับไปอีกแล้ว แล้วไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าความมั่นใจผู้บริโภคที่ drop ลงเนี่ยมัน บ่งชี้ว่าเขาอาจจะจับจ่ายใช้สอยน้อยลง และยิ่งถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อมันสูงต่อเนื่องยาวนาน ก็มีความเป็นไปได้ว่าความมั่นใจจะ drop ลงไปอีก ก็จะมีผลต่อเศรษฐกิจ และโอกาสที่จะเกิด recession ก็สูงขึ้นจริงๆ แล้วถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยทำไมผมถึงยังมองว่ามันยังเป็นโอกาสดีที่จะซื้อหุ้นอยู่ล่ะ โอเค ก็เป็นคำถามที่ดีนะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่า โอกาสในการเกิดเศรษฐกิจถดถอย recession เนี่ยมันก็มีอยู่จริงๆนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่ชัวร์100%ต้องเข้าใจว่าในเวลานี้เนี่ยความต้องการในการบริโภคของคนเนี่ยยังสูงอยู่ แล้วดังนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะแบบโอ้โหไปถึงขั้นแบบ recession เลยเนี่ยมันก็ ไม่ได้ถึงกับเยอะนะโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันจะเป็นอยู่ในรูปแบบของการเติบโตที่ตอนแรกนึกว่าจะเป็นเศรษฐกิจฟื้นตัวว่าโอ้เติบโตดีก็อาจจะเติบโตน้อยกว่าที่คาด แต่จะถึงขั้นแบบ GDP แบบหดตัวเลยเนี่ยผมก็ยังคิดว่าไม่น่าจะเวอร์ขนาดนั้น เงินเฟ้อที่สูงเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงไปเรื่อย ถ้าเกิดเราดูข่าวเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเออไอเงินเฟ้อที่สูงขึ้นมาของ US เนี่ยมันก็สูง 8 จุดกว่านะ 8.3 แต่ว่ามันก็ไม่ได้สูงไปเรื่อย คือมันไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้มันสูงกว่านี้ไงเดือนที่แล้ว มันไม่ได้สูงขึ้นไปแบบโอ้ย8ปลาย9 9อะไรเงี้ยมันดูเหมือนมันไม่ใช่อย่างนั้น และดังนั้นเนี่ยก็เลยมีความเชื่อว่าไอ้เงินเฟ้อที่สูงเนี่ยมันน่าจะควบคุมได้ คือมันอาจจะไม่กลับลงไปถึงแบบ 2%เป็นแบบ target ของเฟดหรอก แต่ว่าตราบใดที่มันต่ำลงไปบ้างอ่ะ คือมันไม่ใช่ 8%มันลงไป 7 6 เริ่มไป 5 อย่างเงี้ย ผมก็คิดว่าสถานการณ์มันก็น่าจะดีขึ้น คนก็น่าจะสบายใจมากขึ้น ยังไม่ถึงกับ spending หดอะไรรุนแรง เพราะว่า ไออย่าลืมว่าไอช่วงปีโควิดที่ผ่านมาเนี่ย 2020 กับ 2021 เนี่ย คนไม่ค่อยได้ออกไปไหน spending ไม่เยอะนะครับ เก็บตัวอยู่ที่บ้าน ดังนั้นหลาย ๆ คนหลาย ๆ ประเทศเนี่ย คือคนเขามี spending power คือมี saving มีเงินเก็บอยู่ คือตราบใดที่สถานการณ์มันไม่เลวร้ายไปกว่านี้ เงินเฟ้อเริ่มดูแบบdrop ลงมาเนี่ย ผมก็ยังคิดว่าคนก็น่าจะยังกลับมาใช้จ่ายอยู่ แล้วดังนั้นโอกาสที่จะเกิดถึงขั้นแบบ recession เศรษฐกิจถดถอยเนี่ย มีก็จริง แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันเยอะแยะ คนยังมีงานทำนะ การจ้างงานใน US ในยุโรปก็ยังอยู่ในระดับที่สูงมาก ยังมี labor shortage อยู่นึกออกไหมบริษัทจำนวนมากยังบ่นอยู่ว่า เอ้ยแบบหาคนมาทำงานไม่ได้อยู่นะ แสดงว่ามันมีความต้องการ labor อยู่ มันยังไม่ใช่แบบว่าโหมดประเภทที่จะมี unemployment สูง คนว่างงานเยอะๆก็ไม่ใช่ถูกไหมคนยังมีเงินยังมีรายได้ยังมีงาน แล้วต่อให้มันถึงขั้นเศรษฐกิจถดถอยนะ คือเงินเฟ้ออาจจะสูงมาก หรือว่าเฟดอาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วเกินไปหน่อยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถึงขั้นเศรษฐกิจมันมีการชะลอตัวเลย มี recession เกิดขึ้น GDP growth แบบติดลบนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถึงจะถึงแบบนั้นนะ ผมก็ยังมองว่าสถานการณ์โดยรวม ก็ยังดีกว่าปีช่วงปี 2008 เยอะแยะเลยเพราะปี 2008 วิกฤตซับไพรม์อย่างเงี้ย คือบอกโอ้แบงก์ล้ม เศรษฐกิจเจ๊ง มีการแบบยึดบ้าน foreclose เงินกู้ปล่อยไปไม่ได้กลายเป็นหนี้เสียนู่นนี่นั่นถูกไหมไอ้สภาพในตอนนั้นเนี่ยคนตกงานเละเทะ ยังดูเลวร้ายกว่าเหตุการณ์ในเวลานี้ เพราะในเวลานี้เนี่ยมันเป็นแค่แบบของแพง Consumption ก็อาจจะลด คนก็อาจจะแบบรัดเข็มขัดหน่อยใจเย็นๆนะครับ รอให้แบบ inflation มันเลิกบ้าสักทีก่อนนะมันเป็นเหตุการณ์ที่ผมว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยสเกลความรุนแรงเนี่ยมันเบากว่ากันเยอะ หรือแม้กระทั่งเทียบกับอย่างที่บอกอย่างโควิดอย่างเงี้ยพอมีโควิดบอกปิดห้างปิดธุรกิจห้ามคนออกจากบ้านนะต้องใส่หน้ากากอยู่ตลอด อะไรอย่างเงี้ยไอ้สภาพแบบนั้นเนี่ยเศรษฐกิจมันหดตัวรุนแรงกว่าเยอะ เศรษฐกิจมีโอกาสจะเจ๊งถูกไหมโรงแรมโอ้ยพวกออเปอเรเตอร์พวกโรงแรมพวกร้านอาหารพวกอะไรพวกนี้มีโอกาสที่จะเจ๊งเยอะกว่าเยอะเมื่อเทียบกับเวลานี้ ส่วนประเด็นเรื่องเงินเฟ้อที่สูงเนี่ยก็โอเคมันก็คงจะสูงมากกว่าและยาวนานมากกว่าที่คาดไว้ตอนต้นปี แต่ก็คิดว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่จะ เป็นไปได้เรื่อยๆหลาย ๆ ปีต่อเนื่อง โดยส่วนตัวเนี่ยก็คือมองว่าไอ้ปัจจัยเรื่องสงครามโอเคมันก็อาจจะมีช็อคเรื่องพลังงานนะครับน้ำมันอะไรพวกนี้เนี่ยมีแหละนะที่ไป sanction รัสเซีย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็น่าจะสูงขึ้นแล้วมันก็น่าจะคงที่นะครับคือมันคงไม่ใช่บอกว่าแบบมันจะแพงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็คิดว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันก็คงจะแพงขึ้นเพราะอยู่ๆ supply มันหายไปถูกป่ะนะครับหรือข้าวสาลีอย่างเงี้ยมันก็แน่นอนคือ supply มันหายไปมันก็ราคาสินค้ามันก็แพงขึ้น แต่ก็คิดว่ามันก็จะกระโดดขึ้นไปอยู่ในราคาที่แพงแล้วมันก็จะ นิ่งอยู่ประมาณนั้นนะครับมันจะไม่ใช่แบบโอ้แพงแล้วก็แพงแพงแพงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับแล้วก็ไอ้ล็อกดาวน์ zero COVID ของจีนเองเนี่ย disruption ต่อ supply chain เนี่ยผมเชื่อว่าเกิดขึ้นแน่นอน แต่ว่าถามว่าจีนเนี่ยจะปิดเศรษฐกิจแบบโอ้โหปิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหลายเดือนยาวลากไปจนถึงสิ้นปีอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าเป็นไปได้นะครับในความเห็นส่วนตัวคือผมคิดว่าเรื่องอย่างเงี้ยไม่น่าเป็นไปได้อยู่แล้วเพราะรัฐบาลจีนเองเนี่ยต้องเข้าใจว่าเขาก็อยู่ได้บนความ เขาเรียกว่าสนับสนุนของประชาชนถูกไหมประชาชนที่กินดีอยู่ดี happy เนี่ย รัฐบาลคอมมิวนิสต์เนี่ยมันถึงจะอยู่ได้นะครับแล้วเขาก็ บอกชัดเจนว่าเป้าในการเติบโตเศรษฐกิจเขาปีนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ถูกไหมเขาก็คงไม่สามารถที่จะบอกว่าปิดธุรกิจจนแบบ GDP ไม่ตามเป้า แล้วประชาชนมีความอยู่เป็นอยู่ที่ลำบากขาดแคลนอย่างเงี้ยผมก็คิดว่ายังไงเขาไม่มีทางกล้าทำขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับแล้วในทางปฏิบัติจะล็อกดาวน์แบบโอ้โหไปจนถึงสิ้นปีเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ และประเด็นสุดท้ายก็คือ ถ้าเราเลือกซื้อบริษัทที่มันมีความเข้มแข็ง มีความสามารถในการบังคับผู้บริโภคได้ สามารถปรับราคาสู้เงินเฟ้อได้ในระดับหนึ่งเนี่ยโอกาสที่บริษัทพวกนั้นเนี่ยจะเจ๊งไปแค่เพราะเหตุการณ์ว่าเงินเฟ้อสูงเฉยๆเนี่ยผมว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับและดังนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถซื้อหุ้นบริษัทพวกนี้ ได้ในราคาที่ถูกผิดปกติในเวลานี้ แล้ว 2-3 ปีผ่านไปโอเคผมไม่ได้บอกว่าซื้อไปปุ๊บเนี่ยแล้วราคามันจะไม่ตกต่อไปอีกนะมันก็จะตกต่อไปอีกได้นึกออกไหมคือใครจะไปตรัสรู้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเวลาผ่านไป 2-3 ปีเศรษฐกิจเข้าสู่สภาพปกติ แล้วบริษัทพวกนี้เนี่ยผลประกอบการก็ฟื้นกลับขึ้นมานะครับคนก็หายตกใจ และในเวลานั้นบริษัทที่ทำได้ดีทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะเราอ่ะไม่อยากที่จะกระโดดออกจากมันเร็วหรอก เราก็อยากที่จะเป็นเจ้าของมันแล้วก็เติบโตไปกับมันยาวๆถูกไหมแต่เราจะได้เปรียบเป็นพิเศษเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเราซื้อมันมาในราคาที่ถูกผิดปกติ และดังนั้นผลตอบแทนที่เราทำได้ เราก็จะทำได้ดีกว่าปกติครับและนั่นคือเหตุผลที่ทำไมผมถึงมองว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงโอกาสที่ดีที่เราจะซื้อหุ้นครับ วิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามันเกิดประโยชน์สำหรับคุณก็ฝากกดไลค์แล้วก็แบ่งปันแชร์มันต่อไปด้วยให้มันไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นนะครับ นอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะดูวิดีโอย้อนหลังของเรา หรือติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราก็ทำได้บน Facebook กับ YouTube Smart Stock Investment แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนด้วยตัวเองจริงจังและกำลังศึกษาหาความรู้อยู่ ผมขออนุญาตโปรโมทนิดนึง ตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อสร้างให้คนที่เรียนเนี่ยลงทุนชนะตลาดโดยใช้วิธีแบบเดียวกับที่เราทำคุณจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินเสียเวลางมหาวิธีการลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง แล้วเรามีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่บนเว็บ ซึ่งเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ